ข้างในก็ร้อนข้างนอกก็
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป้ยก็จะมาสอนทำเสื้อยืดทีเชิ้ตใส่เองใน Roblox นะคะทุกคน
แม่ไปตัดไอ้โดนัทกัน ไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
เออ
อ่ะ
ชวนไป
อย่างแรกนะคะ
ซื้อของ
ป้ายจะซื้ออะไรป้าย
ให้ เข้ามาที่ Roblox เหมือนเดิมเล
พ่อให้
แม่ก็ไม่
ซื้อ
ย
ไหวแม่หน้าดำ
เอา
อ่ะ
คอดำแขนดำหมด
พ่อไม่ให้ทำไมพ่อให้ห้าสิบบาทแล้ว
สมมติเข้ามาแล้วนะคะทุกคน กดออกก่อน
เออเขารวย
แหมไม่ได้ขอ
ไม่ตอนนี้อ่ะ
แล้วก็กดสามขีดนะคะ ตรงนี้กดเพิ่มเติม
นะ
แล้วก็กดสร้างสรรค์นะคะ
พอฉันกลับจากตลาดนัดมา ก็สิบโมงกว่าที่ไปปตท เอ้าทำไมเห็นเด็กนักเรียนออกมากันเลยวะ ชั่วโมงกว่ามันเดินออกมาเต้นเลย
หนึ่งพันนาที
มันสอบเสร็จแล้วเหรอ
อ่ะ ต่อไปนะคะกดที่ขีดสาม
มันใช้คำว่าไม่
บอกว่าถ้าใครเสร็จก่อนก็
ขีด ซ้ายมือกด Home นะคะ Home
โอ้ยป้ายเรียนสิบเอ็ดโมงกว่า
ปึ๊บ
อ๋อคือแบบว่ามันมันต้องคำนวณคิดแล้วคิดอีกนี่ใช่ไหม
Home กดอันนี้นะคะ
ไอ้ไอ้ไลฟ์ออกมาเลยป้ายไม่ออกเลย
นี่กดอันนี้นะ
เขาให้เวลาถึงเที่ยงไง
แต่แล้วแล้วปกติแล้วไลฟ์มันเรียนเก่งไหม
แล้วก็กดอันนี้นะคะ
ไม่รู้อ่ะ
เก่ง
อ๋อคนละห้องเนาะ
เก่งกับความเร็วว่าคนละอย่างเลย
แล้วก็กดอันนี้คลาส
ไม่เวลาแบบคำนวณไง
สิกนะคะ
คำนวณอะว่า ป้ายแล้วที่ป้ายบอกป้ายว่า
อ่าต่อไปแล้วก็กด Upload Asset นะคะ
แต่งเรื่องอยู่
แต่งเรื่องโกหกอยู่
ไม่ใช่แต่งเรื่องภาษาไทย
อ๋อ
จากนั้นแล้วก็กด
อันนี้คือเสร็จแล้ว
อืม
อัปโหลดรูปภาพ อัปโหลด กดอัปโหลดเลย อ่า สมมุติเราจะเอาเสื้อตัวนี้แล้วก็ใส่ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ ใส่ชื่อได้เลย สมมติเราจะใส่ว่า
เป็นบล็อก สี่สิบวงเล็บยี่สิบ
ที เชิร์ต
พันห้า
เป้ย
ที่ปลายเลยนะ
ศูนย์สี่นะคะ
ใจไม่เข้มแข็งพอที่จะจ่ายขนาดนั้น ไอ้บอกขั้นต่ำนะสิ
อ่ะ แล้วเราก็กด กดอัปโหลด
เป็นป้ายเป็นหมดแล้ว
เอาเท่านั้นนะคะจะไม่เอาเลย
เนี่ย
แม่
ก็คือป้ายข้างบนเนี่ยจะสีแบบนี้ใช่ไหม
รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อ่านี่
แม่
มันก็จะได้อย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน
T I M E แปลว่าอะไร
ไทม์เวลา
อันนี้คือที่เราสร้างมานะ
เป็นสีพื้นอย่างนี้
ฟิลเตอร์
แล้วแล้ว
อ่า สมมุติถ้าเราอยากเอาเสื้อไปขายนะ
ไม่ไม่เป็นคือเป็นเวลา
เราก็ กดเข้าไป
เวลาตอนนี้เวลากี่โมง What time is it ตอนนี้
นี่นะคะแล้วกด
แปดร้อยโมง
on sale
หกร้อย
แล้วก็
นี่มันต้องลองร้อยอ่ะ
ใส่ว่าจะให้กี่ Robux นะคะ
ไหนตรงไหนตรงไหนที่หกร้อย
แล้วก็พิมพ์เลยเดี๋ยวเป้ยจะวาง
เนี่ยตรงต้องลองหกร้อยเนี่ย
เออ
ขายนะคะทุกคน
หกร้อยเป็นเวลาหกร้อยเขาน่าจะบอกเป็นเวลา
ขายสัก สอง Robux นะคะ
สี่สิบเมตรอีตัดทิกเกอร์เหรอ
สูงสุดถึงแปดร้อย
อ่ะ
ไวนิล
นี่
แล้วต้องมีวัวมีควายเป็นรูปด้วยเหรอ
แล้วกดเลยนะ
ก็ประมาณนั้น
แล้วกด
คือเอาอันนี้เลย
วางขาย
เปลี่ยนสีได้ไหมล่ะ
ไม่ได้เป็นเจเป
แต่เราอ่านไม่ออก
เอาถ้ามึงทำแบบนี้ไม่ได้มึงก็ส่งไฟล์ให้มึงทำแล้วคือต้องใส่รูปวัวในป้าย
ด้วยเวอร์ชันนะแม่ แม่ดู
แต่ว่าไอ้พวกนี้มันเลยออก
สมมุตินะคะเราจะวางขายสองก็กดไปเลยนะ โอเค
ไวนิลหรือแผ่นแข็ง
โอเคทุกคนเราเพิ่งเห็นนะ
แต่ว่าคือแค่
ถ้าเกิด โอเคค่ะทุกคนคือถ้า จะวางขายใน Roblox นะ มันก็ต้องใช้ สิบ Robux นะคะ ทำไมถึงต้องใช้สิบ Robux ก็คือ ถ้าวางขายในถ้าวางขายใน map Please Donate มันก็จะวางขายได้ฟรีๆเลยนะ แต่ถ้า
ไปใส
ใคร ถ้าใครไม่ได้อยาก ถ้าใครไม่ได้อยากขายก็ สร้างแบบนี้เลยนะ อันนี้คือ อันนี้คือเสื้อเรานะคะทุกคน
อะไร มันไม่อยู่ในตู้เย็นแล้วมัน
ใครทุกคนสำหรับใครนะคะที่อยากสร้างเสื้อเหมือนเราก็สามารถไปสร้างได้เลยนะ สร้างได้แบบฟรีๆไม่ต้องเสีย Robux เลยนะ แต่ถ้าใครจะวางขายใน Roblox อะก็คือต้องเสียสิบ Robux นะคะทุกคน แต่ว่าถ้าใครจะวางขายใน map ก็คือสามารถวางขายได้ฟรีเลยนะ bye bye อยากให้สอนอะไรสามารถสอนมาได้เลย